สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบ่ายโคโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ริวจิตสัมผัสเตือนสี่ปีนักษัตรชงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านผู้ฟังครับ ล่าสุดริวจิตสัมผัสหมอดูชื่อดัง ออกมาแนะนำวิธีการแก้ดวงชงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเตือนสี่ปีนักษัตริย์ชงปีป่วยง่าย ความเครียดเคราะห์กรรม สายหมู่ห้ามพลาดครับล่าสุดริวจิตสัมผัส ได้ออกมาเผยคำทำนายดวงชะตาในช่องริวจิตสัมผัส Channel พร้อมเตือนสี่ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคลิปมีสี่ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องดู ท่านว่าป่วยง่าย ความเครียด เคราะห์กรรม โดยได้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงปีนักษัตร ที่จะเคลื่อนย้ายจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไป สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรง เข้ามานับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ โดยริวจิตสัมผัสได้ทำนายทั้งสี่นักษัตรปีชงไว้ดังนี้ ปีจอหรือปีหมา ปีจอหรือปีหมาเรื่องสุขภาพมีผลอาการเจ็บคอ ทอมซิลอักเสบ ให้อาหารทางคอ ปวดหลัง หัวเข่าไม่ดี ปีนี้กระทบมากต่อธุรกิจหน้าที่การงาน ให้ระวังตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีหน้าเลย ระวังเรื่องคดีความ การฟ้องร้อง การใส่ร้ายป้ายสี แม่ค้าออนไลน์ทั้งหลาย อย่าเพิ่งด่วนลงทุน ให้ระวังผลเศรษฐกิจปีหน้าด้วย ของมงคลที่ควรมีติดตัวคือเหรียญเจ้าสัว ปีมะโรงหรือปีมังกรได้รับผลกระทบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีมังกร มหาอำนาจคนจีนรอคอย โดยเฉพาะช่วงตรุษจีนจะจัดยิ่งใหญ่ คนปีมังกรให้ระวังเรื่องวาจาคำพูด เรื่องสุขภาพระวังประสาทตา ขมับเส้นเลือดตีบ กระดูกสันหลัง ปวดหลัง กระดูกเคลื่อน ของเสริมมงคลก็คือ เทพเจ้ากวนอู เทคนิคการไหว้ขอพร ใครประสบปัญหาธุรกิจการงาน การเงิน ให้ไปไหว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หรือตรุษจีนไหว้พระพรหม คนจีนให้การนับถือเหมือนไหว้พระพรหมสี่หน้า เปิดประตูทั้งสี่ให้เกิดความสำเร็จ ปีมะเม หรือปีแพะ เรื่องสุขภาพระวังแพนิค การนอนไม่หลับ ตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อย ระวังกระเพาะทางเดินอาหาร กรดแก๊ส ของมงคลที่ควรมีก็คือพระปิดตา สำหรับคนที่เกิดปีฉลูหรือปีวัว ต้องระวังหนึ่งในปีนักษัตรที่เมื่อถึงปีชง จะมีปีหนึ่งที่เปิดให้เจ้ากรรมนายเวรหรือผลกรรมเหล่านั้น มาทวงหนี้ได้ เรียกว่าตกข้อกรรม คือปีฉลูในปีนี้ต้องรีบเอาราหูออกจากตัว ปีแห่งข้อกรรม ถ้าชงดีก็คือดีเลย ถ้าชงไม่ดีหมดก็คือหมดเลย เรื่องของสุขภาพ เรื่องของสุขภาพจะมีอาการไมเกรน ปวดหลังปวดขมับ ระวังเรื่องเสียเงิน กล่องเสียง และก็เสียง เจ็บคอ ระวังเนื้องอก ผ่าลำไส้ หัวเข่าไม่ดี แนะนำให้ห้อยพระนาคปก ตระกูลนาคปกทั้งหลาย คำทำนายดวงชะตาดังกล่าว เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลท่านผู้ฟังครับ หลายคนนะครับได้ออกมา ทำนายเกี่ยวกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะต้องระวังตัวในเรื่องใดบ้าง หลายคนก็สงสัยว่าถ้าตัวเองอยู่ในกลุ่มนั้นแล้ว เราจะต้องทำอะไรบ้าง ก็คือมีการพก เหรียญหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อที่จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา สำหรับในเรื่องของการ เรียกว่าหลายคนนะครับได้ออกมาทำนายเกี่ยวกับ อาจารย์มงคลเตือนระวังเหตุการณ์ช่วงเทศกาล ชีวิตผูกขาดความเชื่อท่านผู้ฟังครับ หนอีกท่านหนึ่งนะครับได้ออกมาทำนายเกี่ยวกับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อาจารย์มงคลเตือน ระวังเหตุช่วงเทศกาลชีวิตผูกขาดความเชื่อ หมอดูมูเตลู ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม เผยดวงปีหน้าเป็นธรรมเนียมที่ก่อนเข้าสู่ปีใหม่ ที่เราจะต้องเตรียมตัวก้าวผ่านไปกับเรื่องราวดีๆ และก็มีความหวังว่าในปีต่อไปเราจะมีความสุข และจะเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าได้อย่างไร อาจารย์มงคลเผยดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไทยรัฐออนไลน์ว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบูมมากเป็นพิเศษ เพราะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ดี อีกทั้งยังสามารถเหนี่ยวนำผู้คนไปในทิศทางที่ดี ไพ่ยิปซีทั้งสิบใบที่เปิดได้ต้องบอกว่ามีความรุนแรง และเกี่ยวกับการเมือง ระวังช่วงเวลามีความสุข จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ ดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ปีมะโรง ปีชงปีอะไร ปีชงได้แก่ปีจอ ปีฉลู ปีมะแม ปีมะโรง ชงกับตัวเอง ปีมะโรงก็จะมีปีชงก็คือ ปีจอ ปีฉลู มะแม มะโรง ชงตัวเอง คือเจ้าของปีนักษัตริย์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือมะโรงงูใหญ่ หากเป็นคนไทยก็ให้ไปกราบไหว้ศาลหลักเมือง หรือสถานที่เปิดให้กราบไหว้ทั่วประเทศ ปีมะโรงตามความเชื่อของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้กล่าวว่า มะโรงไม่ถูกกับปีจอ ก็จะทำให้คนที่เกิดปีจอชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับคนเกิดปีจอจะต้องระวังมากๆ เพราะหากเป็นสิ่งที่เขาบอกกล่าวมาก็ต้องดูกันอีกที่ว่า ปีจอนั้นอายุเท่าไหร่ เพราะมีหลายหลากหลายอายุ บางคนเป็นเด็กก็ต้องรอบคอบเยอะหน่อย ความมุทะลุหัวร้อนเกิดขึ้นได้ง่ายตามวัยอยากรู้อยากเห็น อย่างเก่งอยากเหนือกว่าใครในรุ่นเดียวกัน หากเป็นปีจอที่อายุมาก ก็ต้องรอบคอบเช่นเดียวกัน เพราะคนอายุมากก็จะมีความขี้น้อยใจ น้อยใจลูกหลาน หรือบางคนเข้มแข็งก็ใจเป็นวัยรุ่นอยู่เสมอ ก็ต้องระมัดระวังห้องน้ำการลื่นล้ม เพราะใจไม่ได้คิดว่าตัวเองแก่ ก็ต้องปรับสภาพจิตใจให้เย็นๆลงบ้าง และปีที่ชงกันก็คือปีฉลูมะแมที่เข้าชงร่วมกันเขาด้วย เพราะฉะนั้นเขาเป็นมิตรกับจอ ส่วนมะแมต้องระวัง ระวังการเจ็บป่วย ดวงประเทศปีหน้าเตรียมตัว รอบคอบรู้ก่อน มีความเข้าใจเชื่อศรัทธา มีความสุขจะได้ไพ่อะไรบ้าง และจะดำเนินชีวิตไปอย่างไร ไกด์ชีวิตโดยให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเป็นเข็มทิศ ชี้เหนือชี้ใต้ หรือบอกว่าคนใดรวย คนใดจะต้องระมัดระวังอาชีพใดที่จะทำให้มีวิถีชีวิตดีขึ้น ปีมะโรง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย และคนทั้งเจ็ดวันจะมีดวงเป็นอย่างไรก่อนที่จะเสี่ยงถ่ายไพ่ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจะต้องตั้งจิตอธิษฐาน ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเมือง ศาลหลักเมืองทุกๆจังหวัด ไพ่ที่ได้ก็คือ หนึ่ง ไพ่สิบดาบ สอง ไพ่สามถ้วย สาม ไพ่เจ็ดไม้เท้า สี่ ไพ่อัศวินนักรบ ห้า ไพ่สองไม้เท้า หก ไพ่กงล้อสมบัติ เจ็ด ไพ่สองเหรียญ แปด ไพ่หนึ่งไม้เท้า เก้า ไพ่แปดดาบ สิบ ไพ่สิบเหรียญ ภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่ประมาท ได้ไพ่ใบแรกรุนแรงมาก ต้องเรียกว่าทุกคนในประเทศไทยจะต้องเก่ง จะต้อง ดิ้นรนมาก เลยไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะทำงานอะไรกันอยู่ ก็ต้องมีการทำงานหลายๆอย่าง ทำอย่างเดียวไม่พอแน่นอน และมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงาน หรือถูกออกจากงาน ตกงาน มีหลายสาเหตุ บริษัทที่ทำงานปิดตัวลง และการโยกย้ายไปทำงานต่างประเทศ การดิ้นรนไปต่างประเทศที่มีสกุลเงินสูงๆ ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคที่มี และคนที่อยู่ได้ต้องมีสติ และก็ไม่ใจร้อน ไม่มุทะลุหุนหัน ต้อง หมั่นออกกำลังกาย ละลายความสะสมความเครียดที่มีอยู่ภายใน โดยเฉพาะคนที่ชอบอ่าน และกล้าพูดกล้าคิดจะเป็นได้ทั้งการชี้นำ และก็สร้างปัญหาได้เช่นเดียวกัน เปรียบเสมือนมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ วิพากษ์วิจารณ์เก่งแต่ทำเองไม่ได้ มีแต่สร้างปัญหาให้คน มีปัญหากันมากขึ้น เป็นจุดแตกหักเพราะไพ่สิบดาบมีพลังร้อนและก็รุนแรง โดยเฉพาะผู้กล้าหาญทั้งหลาย จะเปรียบเสมือนการมีปัญหาแตกแยก และทำให้ความเห็นไม่ตรงกันหลายๆกลุ่ม ตั้งแต่ต้นปีใหม่ก็ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คนเลี้ยงฉลองกันก็ต้องไม่ประมาท คนที่มีหน้าที่กล้าหาญและเสียสละ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร อาสาสมัครจะต้องช่วยเหลือเป็นหูเป็นตา โดยเฉพาะสามชายแดนทางจังหวัดภาคใต้ปัตตานียะลานราธิวาส ต้องรอบคอบเป็นพิเศษ และผู้ใหญ่ทางด้านการเมืองรัฐบาล จะต้องพิสูจน์ผลงานมากๆเพราะไพ่สิบดาบยังหมายถึงผู้ใหญ่ทางการเมือง ที่จะต้องระวังและก็รอบคอบมากๆเพราะไพ่อัศวินแปลว่าความหมายโดยตรงก็คือทหาร จะมีความรู้สึกถูกกดดันมากที่สุดและจะมีผลออกมาอาจจะต้องขอทายถึงรุนแรงได้ว่า มีการคิดจะทำอะไรชนิดคาดไม่ถึงได้ โดยเฉพาะเดือนที่มีความ ต้องดูแลเอาใจใส่มากที่สุดของทุกๆปีเช่นเดือนพฤษภาคมกันยายนและตุลาคม มีไพ่แปดดาบเข้ามาสมทบในเดือนดังกล่าว ผู้คนมีความขัดแย้งหรือหลายๆกลุ่มที่เป็นผู้กล้า ผู้ที่คิดแตกต่าง จะมารวมตัวกันและก็สร้างความไม่พอใจ ที่จะต้องดูว่ารัฐบาลจะหาวิธีและสอบผ่านการเอาตัวรอดได้ไหมเพราะไพ่สิบดาบ หมายถึงประชาชนทุกๆคนในประเทศจะต้องหาวิธีเอาใจใส่ ในตัวเอง ว่าคิดได้มีสติไม่หัวร้อนไม่รุนแรงและก็หาวิธีความเจริญรุ่งเรืองกันอย่างไร ที่จะมีความสุข ไม่ทะเลาะกันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน เพราะทุกๆอย่าง ทุกอย่างดูเหมือนเป็นความละเอียดอ่อนทางด้านอารมณ์ ที่สะสมกันมาและจะทำตามกันโดยเฉพาะผู้กล้าหาญทั้งหลาย ทุกๆกลุ่มอาชีพ มาในปัจจุบันการศึกษาและทุกๆอย่างอย่างง่ายต่อการ คิดและการอ่านทันกันหมด ทำให้คนไม่ชอบอีกฝ่ายอยู่เป็นทุน ก็จะพูด ก็จะพูดจาดักและก็ขวางที่เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์จนได้เรื่องเรียกว่าความฉลาดเกิน และนี่แหละคือปัญหา ทำให้คนไทยแตกแยกกันได้มากที่สุด และทุกๆคน ก็จะคิดว่ามันคือการช่วยเหลือมันคือการเสียสละแต่จริงๆมันคือจุดแตกแยกทางความคิดและก็พูดจาเสียดสียั่วยุและเรียกแฟนคลับของแต่ละคนมาทะเลาะกันได้ ตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่แต่ละคนจะเลือก เพราะอยู่ในทุกๆอาชีพมีกันหมด ส่วนคนที่ไม่อยากมีปัญหาและก็ไม่อยากมีเรื่อง ก็หาทางออกโดยใช้ความขยันดิ้นรนที่จะไปทำงานแดนไกลต่างประเทศ แต่ก็ต้องดูกันเพราะทุกๆประเทศก็มีความหวงแหนกันอยู่ในยุคปัจจุบัน ความเข้มงวดของแต่ละประเทศแต่ความขยันก็ยังหาเงินได้มากดูจากไพ่กงล้อสมบัติและก็ไพ่สิบเหรียญ แต่ทุกๆคนที่ขยันก็ยังต้องทำงานอย่างหนักไม่ได้อะไรมาง่ายๆ และไม่มี และมีไม่กี่อาชีพที่ต่างประเทศเขาให้คนไทยทำ ส่วนใหญ่เขาก็ต้องขายแรงงาน และบางประเทศไม่ให้ เพราะเขากลัวจะมาแย่งงานคนในประเทศของเขา โดยเฉพาะประเทศที่สกุลเงินสูงๆ เขาระมัดระวัง และก็จับตามองเป็นพิเศษอยู่แล้ว และส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะหาคนรักเป็นคนรวย เป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ต้องระมัดระวัง เพราะทั้งโลกใบนี้ไม่แตกต่างกัน เพราะเป็นยุคไทยเทาไทยดำ ประเทศอื่นๆก็มีทั้งสิ้น การพนันเป็นปัญหาให้คนหมดตัวไว การพนันออนไลน์ที่ไวที่สุด คนฆ่าตัวตาย เพราะหมดตัวจากการพนันทุกๆมุมโลกมีกันทั้งนั้น เพราะยุคปัจจุบันเป็นยุคโทรศัพท์นานาประเทศ เป็นทั้งค้าขายได้ดีออนไลน์ แต่ในเวทีเดียวกัน คนไม่ดีก็จะนำไปใช้และนำไปพัฒนาทางด้านการหลอกลวงคน โดยให้คนในประเทศเดียวกันหลอกกันเอง เพราะจะเข้าใจในภาษาของประเทศของตนดีที่สุด ด้วยการมีค่าจ้างที่คุ้มหรือถูกบังคับให้ทำ ก็ต้องระมัดระวังตัวกันเอาเอง เพราะโทรศัพท์เป็นปัจจัยของคนตั้งทั้งโลกนี้มีกันทุกๆคน นอกจากคนยากลำบากไม่มีเงินจริงๆ แต่จะมีมิจฉาชีพก็จะมีวิธีดูดีๆจึงต้องระวัง มนุษย์อยู่โลกใบนี้หากมองทุกข์ในให้เล็กลง มองความสุขให้มากที่สุด ใจสุข มีคำพูดที่ดี มีความคิดที่ดี ก็จะสามารถอยู่บนโลกใบนี้ ได้อย่างมีความสุขคนหนึ่งเลย เงินทองเดี๋ยวก็หาได้ เชื่อมั่นในตนเอง จะเป็นสิ่งกันแก้ทุกๆอย่างได้ดี โดยให้ตนเองนั่นแหละสอนตนเอง สอนคนที่เรารัก สำหรับดวงกลางปีหลังมิถุนาธันวา หลังเดือนมิถุนาไปถึงปลายปี จะมีการเงิน เรียกว่าจะมีการหาเงินได้ดีสำหรับคนขยัน จะต้องหาเงินโดยยังอยู่ในปัจจัยสี่ นั่นก็คือยารักษาโรคมาอันดับหนึ่ง โรงพยาบาล การเจ็บป่วยของมนุษย์ โดยเฉพาะคนชราที่มีฐานะลูกหลาน มักจะมาไว้อย่างสถานที่พยาบาลที่เปิดกันทั่วบ้านทั่วเมือง รองรับเศรษฐีทั้งไทยจีนต่างชาติที่รวย และก็สร้างให้สวยงามสะอาด หมอดู หมอฮวงจุ้ยและก็สายมูเตลูทุกชนิด เทวาลัยจะขึ้นเป็นดอกเห็ดเลย เพราะคนจะต้องพึ่งความศรัทธาของมนุษย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะมีกลุ่มคนฉลาดทั้งไทยและต่างประเทศ เข้ามาจับสถานที่จับจองสถานที่ความเชื่อ สร้างสถานะให้อยู่ในกลุ่มปัจจัยสี่ไปด้วย ทุกๆอาชีพถึงแม้จะไม่เชื่อแต่ก็ด้วยความ ร่ำรวยมากมักจะมาจากความศรัทธา ก็ต้องพ่วงกันไปทุกอาชีพ ทุกๆบริษัท มักจะผูกขาดตลาดกับหมอดู กับชินแสดัง เจ้าของสำนักลัทธิต่างๆที่มีชื่อเสียงเพื่อผูกตลาดความเชื่อ ผลิตของมงคลมาขายกัน ศรัทธาหรือหมู่เตลู เรียกว่าจะมาทำหน้าที่แทนวัดซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาไปในสายตา คนที่ไม่อยากจะคิดมาก แต่คนไม่เชื่อก็ยังโจมตีและก็พยายามฉีกหน้ากากเจ้าสำนักที่รวยผิดปกติ และไม่ทำประโยชน์ให้กับสังคม แต่พยายามเอาเปรียบนี่แหละไพ่สิบดาบทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง อย่ามาอยู่ในมุมอารมณ์ของทุกๆอย่าง แต่หากคิดในมุมกลับกัน ก็จะมีเอาไว้บ้างเพราะคิดในด้านของความเชื่อและตลาดความเชื่อ ก็สร้างรายได้ให้หมุนเวียนจะได้ไม่ขาดทุนการค้าเพราะนานาประเทศเขาก็มี เพราะถึงยังไงคนไทยก็ไปทุกที่ทั่วโลก ประเทศไทยมีบ้างแต่ขอให้ทุกคนที่เป็นเจ้าของสถานที่เป็นคนดีมีคุณธรรม จะได้ช่วยเหลือคนยากจนเป็นที่พึ่งอำนาจทางจิตใจที่ดีและการเงินหมุนเวียนไปช่วยเหลือผู้คนในสังคมแถวแถวบ้าน ของผู้ที่สร้างเทวาลัยสถานที่ต่างๆจะมีมากขึ้น และก็มีสิ่งที่สร้างความศรัทธา สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ